สวัสดีวันหยุดครับ วันหยุดเสาร์อาทิตย์ ก็เข้ามาสู่เกม war robots นะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวมาลองเล่นให้ดูครับ ตัวหลักๆที่เซตเอาไว้ ยกเว้นโลกิ โลกินานๆจะหยิบมาใช้สักทีครับ ตอนนี้อยู่แค่เวล7เอง เดี๋ยวอัพเขาขึ้นเวล9เดี๋ยวค่อยๆอัพขึ้นมาครับ เดี๋ยวเข้าไปดูในเกมแล้วกันนะครับว่าวันนี้เล่นจะเป็นยังไงบ้าง เก็บถ้วยครับ เก็บเงิน มาครับ เข้ามาในเกม ก็หยิบเจ้าอีเรบัสลงก่อนเลยเป็นตัวแรก เสาร์อาทิตย์วันหยุด ผมคิดว่าผู้เล่นน่าจะเยอะนะครับ เดี๋ยวยิงทักทายไปก่อนหนึ่ง โดนไหมครับ น่าจะโดนไป2 แต่ก็ไม่ทำให้เขาหยุดได้ กัดกินเลือดไปนิดหน่อย เดี๋ยวตามไปอีกสักหนึ่งครับ หลบไปแล้ว เอาละ ตอนนี้เขาได้เคลื่อนที่มายึดเสากลางไปเรียบร้อยครับ ล็อกไป อีริบัสจะบางนะครับ ผมว่าเลือดเขาจะน้อยไปหน่อย ล็อกไว้ก่อน ล็อกไว้ก่อน ล็อกไว้แล้วเราค่อยยิง ละ เดี๋ยวมีเพื่อนซ้ำไหม ไม่ตายครับ ตอนนี้เพื่อนไปปลดล็อกไว้ได้ เขากำลังจะไปเอาเสานั้นคืนครับ อุ๊ย สกอร์เปียนครับ เข้าหลัง สกอร์เปียนเข้าหลังครับ เสร็จแล้วเราดีนะเพื่อนช่วยเอาไว้ ไม่งั้นก็ไม่รอดครับเนี่ย ตัวที่มีเกาะเราจะยิงเข้าไปไม่ได้นะ ไม่สามารถหยุดขาเขาได้ เดี๋ยวช่วยเพื่อนหน่อย ล็อกไว้ให้เพื่อน เอาละ แล้วเราก็ซ้ำ ใครก็ไม่รู้เนี่ย หลบไปแล้ว เขาหลบไปแล้ว เอา เขายึดเสาคืนไปเรียบร้อย ล็อกไว้ครับ ปึ๊บ ดีที่เขาไม่ปลดล็อก ตอนนี้เพื่อน ไปขโมยเสาไกลได้ เขากำลังจะมาปลดล็อกเสากลาง เอาละ เอายิงต่อต้าน ตัวนี้ ค่าป้องกันเยอะ หรือว่าปืนเราไม่แรงเนี่ย เดี๋ยวยิงต่อต้านไว้ก่อน ล็อกขา ไม่ทันละ เปิดเกาะ เอายันแม่ลงครับ แตกแน่นอน บึ้ม แต่ว่าเขายึดเสาไปแล้ว ตอนนี้เพื่อนกำลังเข้าไปปลดล็อก ยิงไม่โดนนะ ฮอกฮอกฮอก ช่วยเพื่อน ช่วยเพื่อน ล็อกขาไว้ แตกแตก ตอนนี้ไททันมาแล้ว อุ้ย โดนแล้ว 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 เอาแล้ว เจอบูราเมส อุ้ย ยิงผิด แตกเลย เจอ ยานแม่หรือเปล่าเนี่ย แตกไปไม่รู้ตัว เอาละ เปิดเกาะ ยิงเกาะขาวเขาสะท้อน damage กลับมา เหมือนเขามีโลกิเนาะ โลกิเราได้อยู่นี่ เอา โดนล็อกขา ไม่ถึง ไม่ถึง อุ้ย โดนล็อกขาเรียบร้อย หยานแม่ลงไปเลย ถอยหลังก่อน เรียบร้อยครับ ถอยก่อนถอยก่อนบูโรเมสยิงแรงนะเนี่ย ยิงให้หมดเดี๋ยว reload ใหม่ โดนล็อกขา แตกไปครับ เอาละเอา โอโรชิทั้งหลังมา จะลงน้อยมากครับ เกมนี้ก็ชนะไปโดยที่เพื่อน ไปขโมยเสา เดี๋ยวเจอกันเกมที่2นะครับ เข้ามาสู่เกมที่2เดี๋ยวผมเอา ตัวเดิมเลย ชิปตัวนี้ ไม่ใช่สิต้องบอกว่าโดนตัวนี้ผมได้ชิปสีทองมาแล้วนะครับ1ชิป ก็ ใช้รวมชิปสีส้มสีม่วง รวมชิปสีม่วง5ชิปก็ประกอบเป็น ชิปสีส้มได้1ชิปครับ เวลารวมก็จะใช้ทอง500เอาละล็อกขาไว้ก่อน แล้วให้เพื่อนยิง ไม่ล็อกงั้นเราก็ช่วยล็อกด้วยปืนครับน้ำแข็ง รอรีโหลดใหม่ ล็อกขาปุ๊บแล้วก็เพื่อนช่วย ทางเขานี่ เทไปทางด้านเดียวเลยครับงั้นเดี๋ยวผมจะไปยึดเสานี้ โดดมาปุ๊บเราล็อกขาไว้ก่อนเลย ไม่ได้ครับ อุ๊ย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  เป็นเลียเจาะเกาะหรือเปล่าครับ เจาะเกาะไม่ได้ครับอันตรายครับ เพื่อนช่วยยิงด้านหลังดีหน่อยครับ เป็นเลียคนละขับเขาเจาะเกาะ ซึ่งค่อนข้างเอามาอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย งั้นเดี๋ยวเราต้องช่วยเพื่อน ล็อกขาไว้อุ้ยล็อกไหมล็อกไหม เขาออกนอกระยะไปก่อน เอาละ โดนปลดล็อกไปเรียบร้อย โดนแล้วครับอุ้ยยันแม่แตกแน่นอน โอ้ยันแม่แรงมาก ผมว่าแล้ว ไม่รอด ถ้าเลือดเหลือประมาณ 50,000 60,000 หรือ 70,000 นี้ไม่รอดครับ ตอนนี้ไททันออกแล้ว โดนครับโดนยานแม่ไป ลงไป2กำลังจะแตก เอาละต้องเอาไททันลงบ้างตอนนี้โดนยึดไปหมด5เสา แย่แล้ว เพื่อนเหลือ4เอาละยึดคืนยึดคืนเร็วด่วนด่วน ด่วนด่วนครับ เขาเล็งเราอยู่ โอ้ย เอาละเกาะมา ตอนนี้ไม่ทันแล้ว ถ้าเจ้าลงงั้นข้าไม่ลงนะ เดี๋ยวข้าจะมาทำ damage ด้านบน ไม่ทันครับสำหรับเกมนี้ ก็เขายึด กระจายยึดกันเร็วมาก